แขกรับเชิญวันนี้เธอเป็นหญิงสาวที่แบบหน้าตาสดใสยิ้มแย้มตลอดเวลาคือเห็นหน้าเธอแล้วมันจะแบบมีความสุขอะเธอเกิดมาเพื่อสร้างความสุขแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่นจริงๆความน่ารักสดใสของเธอนะคะโดนใจหนุ่มๆมาทั้งประเทศแต่ก็ขอโทษด้วยว่ามีชายหนุ่มคนเดียวเท่านั้นที่ครอบครองหัวใจเธอณตอนนี้ได้ค่ะ พบกับเธอเลยนะคะน้องเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติค่ะ
ยิ้มค่อยๆแค่เธอยิ้มค่อยๆหัวใจก็ลอยไปแสนไกล
นี่เพลงหนูใช่ไหม
ค่อยๆไปที่
อะไรคุณมีปัญหาอะไรกับเพลงเปิดตัวของคุณเหรอคะ
<laughs> ทำไมใช้เพลงนี้ล่ะคะ
อ้าวมันเป็นเพลงของคุณไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่อายมากเลยรู้ปะ
ยิ้มอะไรนะยิ้มค่อยๆ
ยิ้มค่อยๆค่ะ
เอ้ยเราชอบ นั่งโอเค
โอเคค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะโอเค ตอนนี้คุณกำลังจะเป็นนางเอกช่อง3เต็มตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นนางเอกที่ตัวเล็กที่สุดปะ <laughs> ไม่มีใครตัวเล็กเท่าหนูแล้ว
จริง
ใช่ไหมคะ
จริงเวลาไปงานเธออย่าไปยืนกับยาย่ามากี้
พี่แม่หนูต้องโดนยืนอย่างนั้นตลอดเลยอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยฟืบอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เป็นหลุมอากาศเงี้ยเหรอ่
ใช
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือ โอเคนะ เพราะว่าพระเอก size mini เราก็มีเยอะ
อ่า
จะได้ไม่เป็นปัญหา
<laughs> ค่ะ
เรื่องอะไรที่เราจะได้ชมจากเต้ยเป็นเรื่องแรกหลังจากที่คุณจะได้เป็นนางเอกเต็มตัว
ก็ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ค่ะ เรื่องห้องหุ่นค่ะ ใช
เฮ้ยคุณเปิดประเดิมคุณก็เล่นแบบ
่ ใช
แนว่แบบน่ากลัวอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ก็โหดโหดดีเหมือนกันค่ะ ตอนถ่ายก็ลุ้นๆอยู่ เพราะว่า
เหรอ
ละครห้องหุ่นก็เป็นละครที่แบบเต้ยก็แอบได้ดูมาตอนเด็กๆอะค่ะ
ใช่ เล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับท็อปจรนค่ะ
โอ
ท็อปจ้รนเต้ยจรินงี้
ย ท็อปจรนเต้ยจริน
ค่ะ
ดีนะของจองอะเรื่องในเวทวงการบันเทิงคุณเข้าในวงการมาด้วยการ เห็นถ่ายโฆษณาเล่นมิวสิก
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาหนัง
อืม
แล้วตอนนี้หนังจะเล่นอีกไหม
ตอนนี้หนังยังค่ะกำลังถ่ายละครอยู่ค่ะถ่ายห้องหุ่น
ก็เล่นละครไปก่อน
ใช่
คุณอยากเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กเลยมะ เหรอ
เปล่าค่ะ
แล้วเต้ยอยากเป็นอะไรอ่ะ
หนูอยากเป็นเยอะมากค่ะพี่แม่หนูเป็นคนแบบมีหลายความฝันมากคือเป็นแบบ
เหรอ เอาว่ามา
hyper hyper ตั้งแต่เด็กๆอยากเป็นครูโตขึ้นมาหน่อยอยาก มีโรงแรมเป็นของตัวเอง
โรงแรมเป็นของตัวเอง
ใช่แบบรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ชอบหาเงินอะชอบแบบ
เหรอ อ๋อเหรอรู้สึกว่า
อะไรนะ
อาชีพนี้ดูน่าจะได้เงินมาตลอดดี
ใช่ หรือไม่ก็แบบสร้างคอนโดแบบเก็บเงินกินสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยเด็กคิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
<laughs> อืม
เหรอ
แล้วก็โตขึ้นมาอีกหน่อยก็ เปลี่ยนไปอยากเรียนสถาปัตย์อยากเป็นสถาปนิกโตขึ้นมาอีกก็อยากเป็นดีไซเนอร์
เออ เออ เออ
แล้วก็เปลี่ยนใจไปเป็นหมอดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> มีหมอด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะคือความฝันคุณนี่มันกระจัดกระจายมากเลยนะครอบคลุมมากหมดจากหมอมีอีกไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีราคาสุดท้ายก็มาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วคุณก็มาเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ
แสดงว่า เท่าที่คุณพูดมาไม่เห็นมีคุณพูดว่าคุณอยากเป็นนักแสดงดาราเลยเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆมีแบบว่าดูรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีคนมานั่งตอบอะไรอย่างเงี้ยแบบเออน่าสนใจดีเออมีการตอบคำถามด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ อ๋อเหรออ๋ออยากเป็นคนตอบหรืออยากเป็นคนถาม
อืม ตอนนั้นเหรอคะอยากเป็นคนตอบ <laughs> แต่เด็กมากเลยนะเด็กๆเลยอะค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้คุณก็ทำฝันคุณให้เป็นจริงนะ
อืม
คุณก็ได้มานั่งตอบปัญหาในรายการทีวี่แล้วนะ
<laughs> ใช แต่หนูเป็นคนแบบไม่คุยอย่างเงี้ยไม่จริงๆแต่ไม่เคยไปไม่ค่อยได้ออกรายการแบบที่เป็นทอล์กโชว์แบบนี้เลยนะคะนี่คือแบบครั้งที่สองครั้งที่สามเองมั้งใช่
เออ เออ จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขินอ่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แต่คุณทำถ้าแสดงคุณเต็มที่สบาย
ค่ะ
แต่ถ้าจะต้องมาพูดคุณออกเขินๆงี้
เขินเขินให้เป็นคนถามง่ายกว่าเป็นคนตอบ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
เออคุณอยากอะไรถามเลยดิฉันไหมคะ <laughs> วันนี้ดิฉันถามคุณละกัน
ค่ะ
คุณเป็นแบบเจ้าหนูจอโปรเจกต์เยอะแยะมากมายโอเคในสุดท้ายคุณก็ได้เลือกและตัดสินใจคุณจะมาเป็นนักแสดงเป็นดาราแต่คุณก็ยังไม่หยุดอยู่กับที่
ค่ะ
เพราะคุณก็ยังต้องมีความฝันอยากทำนู่นนี่เยอะแยะมากมายคุณทำอะไรต่อไปอีก
ใช่ค่ะ มีตอนมสอง
เออ
เคยแบบเอาเสื้อผ้าไปขายอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนั้นคือตอนเด็กๆแต่ว่าโตมาตอนนี้มีเป็นแหวนของตัวเองค่ะ
ม.2 เอาเสื้อผ้าไปขายม.2 อ่ะ
มสอง หาตังค์ได้เกือบหมื่นนะพี่แม่
เยอะมากนะคะ
จริง
เอาเสื้อผ้าตัวเองไปขายเยอะเหรอ
ๆใช่ค่ะเสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยแม่แม่มีใครไม่แบบไม่ใช้หรือเปล่าเอามาเอามาเดี๋ยวเต้ยเอาไปขายอะไรเงี้ย
เออ บางอันแม่ก็ยังใช้อยู่เต้ยก็เอาไปนะคะ จนแม่ไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว จากขายเสื้อผ้าตอนม.2 ทำเงินได้เป็นหมื่นตอนนี้คุณมาขายหิน
ค่ะ ใช่
หินอะไรอ่ะคือที่เขาฮิตกันเหรอไอ้กำไลหินอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นหินดิบอะค่ะพี่แม่อย่างเงี้ย
หินจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นก้อนหิน
เป็นก้อนที่แบบไม่ได้เจียระไนอะไรเงี้ยอย่างนี้คือเจียระไนใช่ป่ะคะ
เออเป็นก้อนเป็นกลมๆ
นี่ไม่ค่อย tie-in หรอกเนาะ
เออใช่โอเค
ค่ะ
อ่ะปกติคันนี้อันนี้นี่คุณขายด้วยป่ะเนี่ย
ขายค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คุณด้วย
ใช่
อ๋อแบบเจียระไนคุณก็มี
ค่ะ
แบบหินเป็นก้อนคุณก็มี
มีค่ะ
เดี๋ยวเต้ย อะไรอ่ะที่อยู่ดีมันมีอาชีพแบบเยอะแยะเป็นร้อยพันอย่างแต่จะทำไมเต้ยจรินทร์พรเลือกขายหิน
<laughs>
มันทำไมอ่ะ
เพราะว่าชอบอะค่ะพี่แม้แต่ว่าความชอบเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เต้ยฝันนะคะ
เออ ฝั
ฝัน <laughs> ฝันว่ามีคนมาบอกว่าหินสีชมพูอยู่ข้างล่าง
นว่า ฮะ
พูดมาแค่เนี้ยค่ะคำสั้นๆหินสีชมพูอยู่ข้างล่างแล้วเต้ยก็แบบฮะ
เดี๋ยว
คืออะไร
ช่วงนั้นดูรายการเกมโชว์มีการใบ้คำอะไรอย่างนี้ไปบ้างเปล่า มีคนหนึ่งมาบอกคุณว่าหินสีชมพูอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ข้างล่างคือชั้นล่างหรืออะไร
คือไม่รู้เลยค่ะพี่แม่ไม่รู้เลยจริงๆแล้วเต้ยก็แบบ ไปดูตอนนั้นเดินตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดค่ะแล้วมันก็จะมีกองหินกองอะไรแล้วก็อะไรหินสีชมพูอะไรเต้ยก็เดินมองมองแล้วก็แบบขี้เกียจคิดแหละ
เออเออ เออ
แบบปล่อยไปละกัน
ลืมไป
ใช่ลืมไปแล้วก็ผ่านไปประมาณครึ่งปี
เออ
ครึ่งปีพี่แม่เต้ยไปเข้าห้องน้ำอยู่ที่ข้างล่างบ้านตัวเอง
เออ ห้องน้ำ เออ
แล้วเสร็จปุ๊บเต้ยก็เจอเฮ้ยหินสีชมพูอยู่ข้างล่างโหใช่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหยิบมาดู
ฮะ อยู่ในห้องน้ำ
ใช่ค่ะอยู่ในห้องน้ำข้างล่าง
เป็นหินยังไงรูปร่างเป็นไง
มันคือ rose quartz ค่ะ
แล้วเป็นก้อนๆเลยเหรอ
ใช่เป็นก้อนๆสีชมพูไม่ใหญ่ค่ะเล็กๆอย่างเงี้ยหลายๆอันวางๆอยู่เต้ยก็แบบเฮ้ย
ใหญ่ไหม ฮะ
คืออันนี้ใช่ไหมหรืออะไรเต้ยก็เลยไป search หินสีชมพูแล้วมันก็ขึ้นมาเป็น rose quartz แล้วเต้ยก็เจอต่อไปว่าเอ้ยจริงๆแล้วว่าหินอ่ะมันมีเยอะมากนะคะมันเป็นแบบเหมือนเป็นแร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่แม่
อืมอืมอืม อ่าอ่า
มีควอตซ์มีตอนแรกเต้ยชอบมันชื่อ pyrite ค่ะ
เออเออ
pyrite อยู่ดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นมาเป็นลูกบาศก์เองอะ
เป็นสี่เหลี่ยมเหรอ
เป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์โดยธรรมชาติเลยอะค่ะแต่แบบ
เออเออเออ
เฮ้ย มันเกิดมาได้ยังไงอะ
เออเออเออ
เออมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเต้ยแบบหลงไหลก็เลยไปหาเลย
อ๋อคุณก็ศึกษา
ขับรถไป
ฮะขับรถไปหาหิน
ขับรถไปตามร้านที่เขาขายอะไรอย่างงี้ด้วยพี่แม่
อ๋อเพื่อไปดูว่าไอหินมีอะไรยังไงรูปร่างแบบไหนบ้างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยถามแม่ไหมว่าแม่หินใครอ่ะ
หินอาม่าค่ะ <laughs> เป็นหินของอาม่าที่บ้านอาม่าคุณแม่เอามาอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย แล้วแม่ก็มาวางประดับตกแต่ง
ใช่ ค่ะใช่
แล้วคุณไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเหรอ
ไม่ค่ะไม่เคยเห็นเลยไม่เคยสนใจเลย
อ๋อเหรอ
ใช่จนกระทั่งแบบมันอยู่ในซอกหลืบมันอยู่แบบตรงโคนต้นไม้อย่างนั้นนะคะพี่แม่
อ๋อแบบว่าไปวางอยู่
วางไว้ใช่
อ๋อ
อืม
แล้วหลังจากนั้น คุณก็ทำออกมาขายอย่างนี้เลยเหรอ
คือหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งค่ะ
เออเออ
เต้ยก็ได้เพื่อนเพิ่ม <laughs> เพื่อนที่แบบบ้าหินเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเออเออ อ๋อเหรอ
ใช่คือยิปโซ
อ๋อยิปโซ
ค่ะ
เหมาะกันมาก
สนิทกันก็เลยบอกว่าเฮ้ยนายนายงั้นเราทำแหวนกันไหมทำแบบเป็นเครื่องประดับกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จากหินเป็นก้อนๆคุณก็ประดิษฐ์ออกมาให้กลายเป็นแหวน
ใช่
อ๋อไหนขออนุญาตดูหน่อย
ค่ะ
แหวนของคุณเชิญค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะพี่แม่
อูตา จากก้อนหินเนี่ย
ใช
แล้วคือห่น้าที่ของคุณคุณต้องทำไงบ้าง
คือเต้ยกับยิปโซก็จะแบ่ง part กันค่ะ คือยิปเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนออกแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า เออ เออ
แต่ว่าเต้ยก็จะเป็น manage ทุกอย่าง แต่ว่าเต้ยก็จะมีแบบเหมือนส่วนในการช่วยเขาออกแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันจะมีอันที่เป็นoriginal
เออ เออ เออเออ
ของพวกเราอะค่ะเป็น
คือ
100เป็นหินควอตซ์แล้วก็เป็นนาฬิกาทราย
ฮะเหรอ
ใช่ ตอนแรกยิปโซออกแบบมาเฮ้ยเป็นนาฬิกาทรายเลยมาทำแหวนได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ไหนขอดูหน้าหน่อยดูหน้าตาหน่อย เออเออ
พวกเราก็แบบ ดันด้นกันแบบเออลองทำดูไม่ลองไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเออเออ
แล้วก็ทำออกมานาฬิกาทรายแบบทรายไหลได้ด้วย
กลิ้งไปกลิ้งมาได้
ใช่
อย่างนี้มันก็ต้องใส่แบบ3นิ้วพร้อมกันอย่างนี้ใช่ไหม
สองค่ะเป็นแหวนสองนิ้ว
2 นิ้วอ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้เป็นรุ่นขายดีคุณเลยไหม
ขายดีมากค่ะตอนนี้ยังมีแต่คนถามอยู่เลยค่ะ
อ๋อแล้วมันไม่มีแล้วเหรอ
ก็ มันไม่มีเพราะว่ายังไม่มีหินนะคะพี่แม่
อ๋อคุณต้องเจอหิน ในรูปลักษณ์แบบนั้นคุณถึงทำแหวนออกมาได้แต่คุณจะไม่เจียระไนหิน
ใช่ ไม่ค่ะคือพวกเราแบบ ยึดคติที่เหมือนประมาณว่าเราทำแหวนจากหินนะคะ
เออ เอาหินเป็นตัวตั้ง
ไม่ ใช่เราเอาหินเป็นตัวตั้งแล้วเราก็
เออ
ทำแหวนขึ้นมาเพื่อครอบหินอีกทีนึงอะค่ะให้เหมือนแบบพยุงเขาอีกทีนึงไม่ได้แบบว่าทำแหวนออกมาแล้วเอาหินไปวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คุณจะไม่เปลี่ยนแปลงเขา
ใช่
เหรอ
จริงๆแล้วมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อืมอืมอืม
ก็แล้วแต่คนเชื่อ
เออ
ก็จะเป็นมี rose quartz ใช่ไหมคะเขาก็จะ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องความรักความสวยงามใช่สีชมพูแบบเนี้ยค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบความรักความสวยงาม
เสียมพู เออ เดี๋ยวนะคะคุณใส่สีชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไม่เกี่ยว
สีชมพูเต็มเลยนะคะแล้วสีม่วงคืออะไรอ่ะ
<laughs> ค่ะ สีม่วง amethyst ค่ะ
แล้วเพื่อ
อ่ะพี่แม่เคยเห็นปะคะ amethyst ที่มันจะเป็นโพรงแล้วก็เป็นสีม่วงสีม่วงหิน
เออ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 
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เออก็คือ
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือ amethyst amethyst ก็เกี่ยวกับพวกเรื่องสติเรื่องนำรักแท้มาให้อะไรอย่างงี้
เออ ก็ความรักอีกแล้วว่ะ
<laughs> ก็
เดี๋ยวนะนี่ใส่อันเว้นอันเลยแล้วนี่ทั้งเส้นเลยดีกว่าขอให้มีสติ
<laughs> มีสตินี่อันนี้มีสติในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้
เออเออเอออ๋อนี่ก็มีสติเพิ่มขึ้นแล้วเวลาพอเราใส่เงี้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ายังไงหรือเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากตรงนั้น
ใช่ค่ะ แรกๆก็สังเกตอยู่นะคะ
เออเออ
สังเกตไปสังเกตมาไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรไม่ได้คิดอะไรแล้วอะค่ะก็เออเราก็ใช้ชีวิตไปใส่เพื่อสวยงามอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะมีก็ได้นะคะคือแล้วแต่คนอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อถ้าเกิดเราใส่แล้วเรารู้สึกอุ่นใจรู้สึกสบายใจมันก็ดีกับเรา
เออ ใส่เพื่อสวยงาม เออ เออเออเออ อืมอืมอืม ดี
ค่ะ
ผลตอบรับเมื่อคุณทำหินออกมาขายตอนนี้คุณก็ขายใน IG อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ขายซื้อที่
ค่ะ at 100 Stone Cafe ค่ะ
100แล้วก็ Stone Cafe เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย
Stone Cafe ค่ะ
อ่ะนอกจากดูแลหินแล้วเนี่ยนะเรื่องความรักอย่างเงี้ยนะอเล็กซ์อะ
ค่ะ
มีไหมหินพวกเนี้ย
อเล็กเหรอคะ
เออ
คือ
คุณจัดหินอะไรให้เขา
ไม่ได้จัดหินอะไรเลยค่ะพี่แม่แต่ว่าเคยซื้อเป็น
เออเออ
เกี่ยวกับหินเกี่ยวกับครีเอทีฟเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาชอบเรื่องเกี่ยวกับพุ่มกับเกี่ยวกับหนังอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่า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 
ก็ซื้อไป
เออ
ใส่ได้ประมาณ2วันแล้วก็วางไว้
อ๋อเหรอ
คือเขาเป็นคนแบบไม่ชอบใส่อะไรแบบนี้อะค่ะ
เขาไม่ใส่ accessory อะไร
เขาไม่ได้เป็นแบบจุกจิกจุกจิกเหมือนเราอะไรเงี้ย
เอาพูดถึงอเล็กซ์แล้วก็ต้องพูดถึงช้างด้วยเพราะว่าคุณกับอเล็กซ์นั้นได้เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ช้างน้อยไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อขวัญเมืองค่ะ
ขวัญเมืองตอนนี้เขาอายุ
4 ขวบ
4 ขวบเป็นยังไงบ้างอะคุณต้องไปเยี่ยมบ่อยไหม
ก็ไปบ้างค่ะแบบ
เออ
บางทีเราก็ทำงานเนาะบางทีก็ไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่างเราก็ไป
เออเออ เออเออ เออ
ก็ ไปได้เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนละครั้ง
เขาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ที่เขาใหญ่อะค่ะ
อยู่ที่เขาใหญ่
อยู่ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาใหญ่
ความน่ารักคุณว่าเขารู้เรื่องไหม
รู้เรื่องมากค่ะพี่แม่รู้เรื่องมากชอบกินลูกอมมาก
เหรอ อ้าวเหรอ
ใช่ชอบกินลูกอมมาก
เดี๋ยวนะคะคุณช้างตัวเท่านี้ต้องกินเป็นกระบังกะละมังอะไรอย่างนี้เลยไหมคะคุณ
ใช่ค่ะก็ ต่อเดือนก็อย่างต่ำ5,000 บาท
ไหนเล่าถึงความน่ารักและความแสนรู้เขาหน่อยสิเขาทำอะไรได้บ้าง
คือเขาทำได้หมดเลยค่ะเขาเล่นดนตรีได้ด้วยค่ะ
ฮะ
เอาไอ้ที่เป็น mouth organ นะคะไปใส่ไว้ที่งวงเขาเขาก็แบบปู
โอ้โอ้โอ้ อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเสียงเพลงแล้วเขาก็เต้นเต้นได้บอกอ่ะขวัญเมืองเต้นเต้นเขาก็จะเต้น
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อีแวนยังทำไม่ได้เลยนะ
ทำได้ปะคะพี่
อีแวนเต้นได้อย่างเดียวแต่ถ้าเมาส์แกนไปไม่รู้อะไร
ทำได้ด้วยทำไอ้นี่ได้ด้วย
อะไรอ่ะ
เบรกแดนเต้นเบรกแดนยืนสองขาอย่างเงี้ยค่ะเอาขาขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ อ่ะรู้ละอีแวนออกไปเลยฉันจะจ้างขวัญเมืองมาแทน
ขออยู่ก่อนนะครับ
อ๋อเต้นได้ด้วยอีก
เต้นได้ค่ะทำได้หลายอย่างค่ะนอกจากนั้นก็คือแรกๆเราก็ลุ้นๆเนาะว่าเขาจะจำเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆไปปุ๊บจำได้
เหรอ ยังไงอาการเขาคือ
คือเขาจะเดินเข้ามาจับแขนเราอะค่ะแขนเต้ยแขนอเล็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเขาจะเอางวงเขาอะค่ะ
เอาจับยังไงจับยังไง เออ
มาพันอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ไปเดินเล่นกันอย่างเงี้ย
จุงเราไปอย่างนี้
ใช่
ผู้ตาย
น่ารักมากพี่แม่จะหลงเขามากเลยค่ะเต้ยไม่เคยเกิดมาไม่เคยคิดว่าเต้ยจะสามารถที่จะแบบ เข้าไปกอดเขาอย่างเงี้ยแล้วลูบตาเขาอะค่ะ
เออเออ
ตรงนี้เป็นตาเขาใช่ไหมแล้วหนูลูบเขาจับขนตาเขาอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
มันทำได้อะหนูแบบโอ้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ โอ้เนาะช้างไม่ใช่อยู่ดีกูจะไปจับอะไรแบบใกล้ชิดได้นะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทำได้กับทุกเชือกนะคะ
ใช่แต่นี่คือเขารู้ว่าเราเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ
เออเวลาเขาเจอคุณอย่างเวลาถ้าเราเลี้ยงหมาใช่ไหมมันเวลาเจอเจ้าของมันก็จะดีใจอย่างเงี้ยเวลาเขาเจอคุณเขาจะเป็นไง
ก็ดีใจค่ะก็เข้ามาจับเวลาสมมติอยู่กับคนเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบว่า มาจับแล้วก็พาเราแยกออกไปแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยู่กันแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ มานี่นะมานี่ไปเล่นกับเขานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเหรอเหรอ
น่ารักอะค่ะ
โอ้ตายแล้วโอ้เฮ้ย ช้างนะแสนรู้นะไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องนะทุกวันนี้คุณก็ยังต้องจ่ายค่าควานจ่ายค่าอาหารอยู่
ค่ะ
ก็ใช้จากเงินบริจาคในช่วงแรกอยู่
คือต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่
เออ
ครั้งแรกที่เราเหมือนแบบบอกบุญไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกคนสนใจมาก
อืมอืมอืม อืมอืม
คือช้างหนึ่งเชือกที่ช่วยมามีมูลค่าค่อนข้างสูงมากค่ะ
เออเออ
แล้วทุกคนก็โอนเงินมาสามารถที่จะไถ่เขาได้ทั้งตัวเลยได้ทั้งเชือกเลยอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
ตอนนี้ก็เลยยังเหลือเงินอยู่ ประมาณหนึ่งค่ะที่สามารถที่จะดูแลเขาไปได้ก็คือต้องขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาเนาะกับทุกคนที่แบบช่วยชีวิตเขามา
อ่าอ่า เออ เออ เออแต่คุณก็ยังไม่หยุดในการระดมทุนเพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่แค่ขวัญเมืองหรอกที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ยังมีช้างไทยอีกเยอะมากที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วคุณทำอะไร
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าเต้ย คือเต้ยมีคนที่เขาเก่งจริงๆอะค่ะคือครูชื่อครูอลงกตชูแก้วคือคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องช้างรู้เรื่องป่าจริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม ค่ะ
แล้วก็เวลาเราเอาช้างมาอยู่กับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ระวังใจได้แน่ๆเขาจะต้องดูแลช้างเชือกเนี้ยอย่างดีแล้วก็ด้วยเขาทำด้วยใจเขาจริงๆอะค่ะ
เออเออ เออ เออเออ
เขาก็จะเล่าให้ฟังเสมอว่าเวลาเขาไปเจอช้างตามที่ต่างๆ
เออ
เวลาช้างล้มเนี่ยเพราะว่าหารถพยาบาลไม่ได้
เออ อ๋อ
รถพยาบาลไม่ใช่แบบสี่ล้อรถตู้นะจ๊ะไม่ได้
เออนั่นน่ะดีแล้วเวลาช้างแล้วใครเออแล้วจะแบกกันไงอ่ะ
ค่ะ ต้องเป็นรถ10 ล้อค่ะ
อ๋อจึงจะเอาอยู่
ใช
แล้วทุกวันนี้บ้านเรามีไหม
่ มันก็มีแต่ว่าต้องมันต้องเหมือนวัดดวงอะค่ะโทรไปว่ารถว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะมันมีน้อย
ใช่ค่ะแล้วถ้าพาเขาไปไม่ทันเนี่ยก็จะมีเวลาแบบอาจจะไม่ได้มากคือมันต้องแล้วแต่เชือกแล้วแต่เคสด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ ถ้าไปไม่ทันก็อาจจะ
ก็ล้มใช่
ตายได้อ๋อเพราะฉะนั้นคุณจึงจะระดมทุนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะทำรถพยาบาลช้างค่ะ
อ๋อก็คือใช้รถ10 ล้อเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วคันหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็เท่าที่ไปสอบหาข้อมูลมาก็ถ้าเป็นมือหนึ่งก็จะ2-3
เออเออ
ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
มือสองก็อาจจะล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
ไม่ใช่น้อยนะเพราะมันต้องใหญ่ยักษ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คุณจะทำยังไงอ่ะให้คนได้ช่วยกันบริจาคทำไงได้บ้างเต้ย
ก็มีอยู่สองทางค่ะพี่แม่หนึ่งคือตอนนี้เนี่ยเต้ย ทำเสื้อยืดออกมาใช่ค่ะเพราะครั้งแรกเนี่ยเราบอกบุญแต่ว่าเราไม่ได้แบบเหมือนมีอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เราก็ทำเป็นเสื้อยืดออกมาออกแบบโดยเต้ยกับอเล็กค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า โอ้ยไหนดูหน่อยโอ้ยเต้ยกับอเล็กทำด้วยกันจ้า
<laughs>
เอาซิดูดูดูอ๋อมีสองสีงี้
ค่ะ ใช่ค่ะมีสองสี
ขาวและดำ
มีไซส์ตั้งแต่ไซส์เด็กค่ะ
เออ
ไซส์6ไซส์10 SS ไปจนถึง XXXL เลยค่ะ
โอ้ใหญ่ยักษ์ก็มี
ใช่ค่ะมี
มีสองสีสีขาวคือ
อันนี้เป็นเต้ยวาดค่ะ
เต้ยวาดเออดีเออแล้วก็มีธงชาติไทย
เขียนว่าจริน
จริน
ช้างจริน
Save Thai Elephants
เช Elephant ค่ะ
และนี้
เป็นอักษรเบลค่ะ
เออหมายความว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าช้าง
อ๋อเหรอ่
ใช
เออแล้วไหนอเล็กซ์ทำอ่ะ
ค่ะจริงๆก็ช่วยกันทำทั้งหมดนั่นแหละค่ะช่วยกันดูแต่ว่าเขาจะคิดอักษรอยู่ข้างหลังค่ะ
เหรอ เออเออ ไหนอเล็กซ์ทำข้างหลัง ฉันช่วยช้างไทย
อืม
นี่คืออเล็กซ์ทำ อ๋อโอเคอเล็กทำคือฉันช่วยช้างไทยอันนี้คืออเล็ก
ใช่
อ่ะเต้ยวาดรูปนู่นนี่นั่นอเล็ก
<laughs>
ฉันช่วยช้างไทยโอเค
ฉันช่วยช้างไทย แต่มันน่ารักนะพี่แม่แก้ตัวปะ
น่ารักจ้า แต่ก็โอเคตรงตัวเข้าใจไงว่าใครใส่เสื้อนี้คือฉันช่วยช้างไทย
เข้าใจง่าย ฉันช่วยช้างไทย
อ๋อ
ใช่
จ้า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 อุดหนุนกันได้ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ตาม IG นะคะ @SaveThaiElephants ค่ะ
โอเคถ้าสมมุติเสื้อหมดแต่อยากช่วยบริจาคก็ได้
ยินดีค่ะ
เต้ยถามหน่อยสิคุณทำอะไรมาหลายอย่างมากเลยมันทั้งมีบางอย่างที่เป็นความฝันคุณบางอย่างก็เกิดจากสิ่งที่คุณฝันจริงๆ คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณ มีความสุขอะทุกวันนี้
ความสุขเหรอคะ หนูรู้สึกว่า จริงๆแล้วคำว่าความสุขมันได้หลายอย่างมากเลยนะคะพี่แม่
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่หนูรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่มากไปมันไม่น้อยไปอะไรที่มันพอดีพอดีอยู่ตรงกลางมัน
เออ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 
เนี่ยแหละคือความสุขจริงๆอะค่ะ
เออเออ
ถ้าเป็นความสุขที่แบบมันมากเกินไปมันก็หวือหวาใช่ไหมคะ
เออ เออเออ
ถ้าน้อยไปมันก็เป็นความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เราก็พยายาม balance ตัวเองให้อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักมันคือความสุขอะค่ะ
เออ อืม
ไม่ได้แบบว่าทำงานด้วย
เพื่อเงิน
ช่วยเพื่อเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งการช่วยช้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำเพราะว่าเราชอบเราทำเพราะว่าเรามีความสุขมันก็ดีอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม เออดีใจจังอ่ะที่คุณได้เจอความสุขนั้นในวันที่คุณอายุเท่านี้เพราะหลายต่อหลายคนก็ไม่สามารถจะเจอจุดนี้แบบที่คุณเจอได้ ขอบคุณมากค่ะเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะพบกับหญิงสาวอีกคนนึงค่ะเธอมีหัวใจที่เป็นนักสู้ไม่ได้สู้กับใครแต่เธอสู้กับตัวเองสักครู่เดียว
ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล ยิ้มค่อยๆ ตอนฉันยิ้มค่อยๆ ต่อไป เธอจะรู้สึกอย่างฉันไหมนะ